สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างข้อเกี่ยวกับเรื่องการล้างมดลูก สัตว์แรกคลอดนะครับ มาเล่าสู่ให้กับพี่น้องได้ฟังถึงกับเรื่องการ ล้างมดลูกสไตล์ซันดาฟาร์มนะครับ ซึ่งตัวผมเอง ยึดถือปฏิบัติมาเป็นเวลานานมากนะครับ หลังจากสัตว์คลอดลูกแล้ว มีความจำเป็นมากครับที่เราจะต้องช่วยรักษาแผลภายใน เพราะว่าสัตว์เลี้ยงถ้าคลอดลูกนะครับ ไม่ว่าวัวควายแพะแกะนะครับ ถ้าคลอดลูกลูกเขาจะตัวใหญ่การเบ่ง ก็ทำให้อวัยวะภายในมดลูกฉีกขาดมาตั้งแต่ ปีกมดลูก โพรงมดลูก คอมดลูกนะฮะจนมาถึงอวัยวะเพศก็ต้องมีการฉีกขาด เพราะลูกสัตว์บางทีตัวใหญ่ นะครับวิธีการที่เรา จะช่วยรักษาแผลสดทำให้แผลสดภายในหายเร็ว นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มดลูกคด เพื่อป้องกันไม่ให้ เกิดการผสมยากนะครับ ในอนาคตเราจำเป็นจะต้องช่วยรักษาแผลสดด้วยการใช้ยาเข้าไปนะครับ ใช้ยาเข้าไปรักษาแผลสดสมัยก่อน ก็จะใช้ยาประเภทออกซี่นะครับ ยากลุ่มยาฆ่าเชื้อผสมน้ำเกลือผสมน้ำกลั่นอะไรเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อรักษาแผลสด นะเพื่อเป็นการขับน้ำคาวปลาเพื่อเป็นการทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่มหาลัยกำแพงแสนผลิตซาดีอัปเตอร์ฟาขึ้นมานะครับ ตัวผมเองซันดาฟาร์มเองก็ใช้ซาดีอัปเตอร์ฟาร์มาตลอดนะครับ ซึ่งพอใช้แล้วมันได้ผลดีมากๆนะครับ พี่น้องสมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่จะพูดประจำว่าการผสมเทียมวัวควายนะฮะทำให้ เสียนะครับทำให้เสียผสมได้สัก สามสี่ ลูกก็เสียวัวเสียควายแล้ว เรื่องนี้จริงครับ เพราะว่าเราปล่อยปละละเลย เราใช้พ่อพันธุ์ใหญ่ๆผสมไปลูกคลอดออกมาลูกตัวใหญ่มดลูกฉีกขาดเยอะนะครับพอมดลูกฉีกขาดสภาพมดลูกก็จะพับติดกันพอพับติดกันแผลสดต่อแผลสด เชื่อมติดกันมันก็เกิดเป็นพังผืดมันก็ทำให้ยึด พอยึดเสร็จก็จะ เป็นมดลูกคดนะครับ ในที่สุดก็พอคดมากๆบางตัวนะครับ บางตัวคดมากๆไม่สามารถจะยืดได้ในเวลาคลอดลูกเบ่งออกมาทั้งยวงเลยครับ ทั้งมดลูกทั้งตัวลูกเบ่งออกมาหมด ซึ่งที่เราเรียกกันติดปากว่ามดลูกทะลักนั่นแหละครับ นะเราป้องกันได้ครับพี่น้องเมื่อ สไตล์ซันดาฟาร์มเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าซันดาฟาร์มทำอย่างไรแต่เดี๋ยวขอเกริ่นเรื่องก่อนว่าทำไมถึงต้องทำนะครับถ้าเราไม่ทำมันจะนานมากครับมันจะนานมากเลยนะทำให้น้ำกว่าน้ำคาวปลาจะหมดนะครับกว่ามดลูกแผลต่างๆจะหายบางตัวแผลไม่หายเป็นหนองเป็นมดลูกอักเสบพอหลังจากคลอดลูกได้อาทิตย์สองอาทิตย์มีน้ำหนองไหลเป็นข้นเหมือนนมข้นหวานตาหมีเลยนะครับอย่างนั้น แสดงว่า มดลูกภายในอักเสบมากบางตัวนะครับเจ็บปวดถึงขนาดน้ำนมแห้งไปเลย นะเพราะเราไม่ได้รักษามดลูกนะครับเจ็บปวดมากถึงขนาดน้ำนมแห้งพอน้ำนมแห้งรักษาไม่ได้นะครับพอน้ำนมแห้ง เอ่อเราไม่รู้จะทำไงก็ไปหายาโน่นยานี่มาฉีดจริงๆแล้วความเจ็บปวดทำให้เขาเครียดร่างกายเครียดก็ทำให้น้ำนมหาย นี่ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับความปวดมดลูก การปวดมดลูกทำให้น้ำนมหายนะครับพี่น้องสำคัญนะตัวนี้เราต้องให้ความสำคัญกับเขานะเราจะช่วยได้เขาได้ยังไงแล้วการคลอดลูกนะครับเราจะเอายาอักเสบแก้อักเสบไปฉีดเนี่ย ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า อาการที่น้ำนมไหลเนี่ยเกิดจากเต้านมอักเสบนะครับเต้านมอักเสบถึงผลิตน้ำนมขึ้นมาน้ำนมนั้นก็คือน้ำเลือดนะครับน้ำเลือดชนิดหนึ่งของสัตว์เหมือนกัน พอเราไปใช้ยาแก้อักเสบฉีดฉีดเข้าไปเพื่อหวังว่าจะรักษามดลูกให้หายอักเสบ ที่ไหนได้ครับน้ำนมน้ำนมหายไปด้วย เสร็จเลยทีนี้ลูกก็แคระแกรนนะส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเกษตรกรที่ไม่เข้าใจเจอปัญหานี้ครับเจอปัญหาฉีดยาแก้อักเสบตอนคลอดลูกใหม่ น้ำนมหายหมดครับซันดาฟาร์มไม่ทำนะครับซันดาฟาร์มไม่เคยใช้ยาปฏิชีวนะซันดาฟาร์มไม่เคยใช้ยาแก้อักเสบรักษาโอเคถามว่ามันอักเสบไหมอักเสบครับการคลอดลูกฉีกขาดขนาดนั้นเป็นแผลเลือดออกขนาดนั้นไม่อักเสบไม่ได้ยาที่ซันดาฟาร์มกำลังจะบอกต่อไปนี้ครับ มันเป็นยารักษาแผลสดลดอาการอักเสบลดอาการบวมทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วทำให้มดลูกแห้งทำให้มดลูกเซ็ตตัวเข้าอู่เร็ว และ สามารถทำให้กลับสัตว์ได้เร็วหลังจากคลอดลูกได้หนึ่งเดือนถ้าเราทำการล้างมดลูกนะครับถ้าร่างกายเขาแข็งแรงสุขภาพเขาดีพอเขาสามารถกลับสัตว์ให้เราได้ผสมเทียมต่ออีกเลยครับพี่น้อง อย่างนี้ดีไหมครับเราไม่ต้องไปฉีดยูฉีดยาใช้ยาซาดีอัปเตอร์ฟาของมหาลัยกำแพงแสน นะครับล้างมดลูกสไตล์ของซันดาฟาร์ม เนี่ยก็จะใช้ในควายก็จะใช้ สี่ร้อย ซีซี นะครับ พี่น้องไปหาดูย้อนหลังนะครับ การล้างมดลูกซันดาฟาร์มลงไว้หลายคลิปแล้ว แต่วันนี้อยากจะเอามาพูดเป็นองค์รวมให้อีกครั้งหนึ่งว่าสไตล์ซันดาฟาร์มล้างยังไงถึงประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าในกรณีควายใช้ สี่ร้อย ซีซี ในครั้งแรกนะครับ ใช้ สี่ร้อย ซีซี ในครั้งแรก แล้วก็เว้นไปอีก เจ็ด วัน ล้างซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สามร้อย ซีซี ควายนะครับ ทีนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ ไม่มีการอักเสบซ้ำแล้ว หรือถ้าเกิดว่ามีการอักเสบซ้ำ ก็ค่อยล้างซ้ำอีกทีหนึ่ง ครั้งละ สามร้อย ก็ได้นะครับ อยู่ที่ดุลพินิจทีนี้อยู่ที่ว่าเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลือกดูไปว่าอาจจะมีอาการเมือกออกมาไม่สวย เราก็ค่อยล้างซ้ำได้นะครับ แต่ปกติซันดาฟาร์มสถิติที่ใช้ใช้สองครั้ง ไม่เคยมีตั้งครั้งที่สามเลยนะครับ หมายถึงครั้งแรก ที่ซันดาฟาร์มล้างคือพอรกหลุดนะครับ พอรกแม่พอคลอดลูกปุ๊บนะครับ พอคลอดลูกมาเรียบร้อยรกหล่นเมื่อไหร่ เราเก็บรกหรือว่าจะให้แม่กินรกอะไรก็แล้วแต่นะเราก็จับเข้าซอง ทำการล้างมดลูก ล้างมดลูกนี้พูดเป็นคำพูดง่ายๆนะครับ พี่น้องจริงๆแล้วไม่ใช่เอาน้ำสะอาดไปล้างนะ เอายาเข้าไปรักษาแผลสดภายใน เพื่อเป็นการขับน้ำคาวปลารักษาแผลสดให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะครับ ถ้าเป็นวัวครั้งแรกใช้เท่าไหร่ครับ อพอมดลูกพอรกหลุดใช่ไหมพี่น้อง พอรกหลุดเรา วัวเราใส่สามร้อยซีซี นะครับ พี่น้องไม่ต้องกลัวเยอะนะครับ เพราะว่า ในมดลูกนั้นนะครับ ที่คลอดลูกมา มันมีน้ำมากกว่า ห้าลิตรซะอีกนะมันมากกว่าเยอะครับ เราใส่ไปสามร้อยซีซีไม่ได้กระทบกระเทือนอะไร ใส่ไปสี่ร้อยซีซีไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรครับ พี่น้องลองดูตอนน้ำคร่ำแตกสิครับ ออกมาเนี่ยโอ้โหเป็นสิบเป็นห้าลิตรสิบลิตรได้มั้งนะครับ เพราะฉะนั้นในโพรงมดลูกก็ต้องบรรจุน้ำสี่ร้อย น้ำยาสามสี่ร้อยซีซีนี้เล็กน้อยครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะเยอะ ดีเสียอีก ยาจะได้ไปเคลือบแผลไปรักษาแผลได้หมดได้เบ็ดเสร็จ นะแล้วอีกเจ็ดวันใส่สองร้อยครับ เป็นการปิด นะอีกเจ็ดวันใส่สองร้อยเป็นการปิด หรือถ้าพี่น้องไม่พอใจนะไม่พอใจเอาเอาเจ็ดวันหลังอีกก็ได้นะอีกเจ็ดวันหลังใส่อีกสองร้อยก็ได้ หมายถึงทำสามครั้ง ครั้งแรกถ้าเป็นควายสี่ ครั้งที่สองสาม ครั้งที่สามสามสามร้อยสามร้อยสามร้อยนะครับอ่านั่นแหละถ้าเป็นวัวครั้งแรกสามร้อยครั้งที่สองสองร้อยครั้งที่สามสองร้อยทำแค่นี้ครับ หมายถึงอายุห่างกันเจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดวัน ทำแค่นี้ รับรองได้ว่า วัวควายของท่านมดลูกเข้าอู่เร็ว และสามารถถ้าเห็นกับสัตว์เมื่อไหร่นะแต่ถ้าพี่น้องนะครับ ถ้าล้างสองครั้งไม่เห็นเมือกเมือกออกมาขับน้ำคาวปลาน้ำเมือกออกมาสีใสสวยดีอย่าไปครั้งที่สามไม่ต้องแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซ้ำแล้วนะไม่จำเป็นต้องซ้ำเปลืองยานะครับของซันดาฟาร์มเองเมื่อก่อนซันดาฟาร์มแนะนำให้ทำครั้งเดียวด้วยซ้ำไป แต่พักหลังๆนี้พี่น้องปรึกษามาบ่อยมากแล้วก็ของซันดาฟาร์มเองก็เคยต้องล้างซ้ำเนื่องจาก รักษาไม่หมดนะครับน้ำยาไม่พอบ้างอะไรบ้างเราต้องเจ็ดวันเราต้องล้างซ้ำทำสองครั้งแค่นั้นนะครับ น้ำมดลูกเข้าอู่เป๊ะสวยของซันดาฟาร์มล้างมดลูกเสร็จเรียบร้อยหลังจากคลอดนะครับนับจากวันคลอดไปหนึ่งเดือนซันดาฟาร์ม ทำการเหนี่ยวนำผสมเทียมใหม่หมดครับผสมเทียมให้มีท้องใหม่หมด ให้ตั้งท้องใหม่หมดอันนี้เป็นเรื่องจริงนะพี่น้องไปดูย้อนหลังได้เลยว่าซันดาฟาร์มทำจริงหรือไม่ไม่จำเป็นต้องมาโกหกมดเท็จยาหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับนะซันดาฟาร์มจะด้วยความห่วงใยพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องครอบครัว คนเลี้ยงสัตว์นะครับเราเป็นพี่น้องกันมีอะไรต้องบอกกันลองทำดูนะครับสไตล์ซันดาฟาร์มนะครับล้างสองครั้ง ห่างกันหนึ่งอาทิตย์หรือห้าวันก็ได้ถ้าดูแล้วให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับว่าถ้าเมือกมันดูแล้วไม่ไม่สวยไม่สบายใจห้าวันก็ได้นะแต่ไม่มีกำหนดนะครับว่าพี่น้องจะล้างบ่อยสามวันครั้งนึงก็ยังได้ ห้าวันครั้งก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าเราสะดวกทำเราเราต้องการจะให้มันหายเร็วไหมถ้าหายเร็วก็ล้างบ่อยหน่อยได้ไม่มีข้อจำกัดนะครับแต่ ถ้าจะทำตามสูตรที่ซันดาฟาร์มบอกก็คือหนึ่งอาทิตย์ล้างสองครั้งจบเลยครับพี่น้องครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยฝากช่องไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ